สำหรับคลิปนี้ มีบางช่วงที่ต้องเบาเสียงการพูดของพวกเราลง เนื่องจากเราเปิดเพลงกันเสียงดัง อาจมีผลต่อลิขสิทธิ์ได้ และทำให้เสียอรรถรสในการรับชม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ผมนะครับ แล้วก็ทีมงานพ่อบ้านฟิชชิ่งนะครับ ใน YouTube Channel พ่อบ้านฟิชชิ่งนะครับ ก็ ตอนนี้ พวกเราก็ อยู่กันที่จังหวัดอ่างทองนะครับ วันนี้ เราก็มาลงกันแพนะครับ ที่มีชื่อว่า ChillLandRaft นะครับ แพอ่างทองนะครับ นี่ก็คือบริเวณนี้นะครับนี่แพของเขานะครับ มันจะมี ทั้งหมด5หลังนะครับ จะมีแพ เหลือง แพเขียว แพม่วงนะครับ แล้วก็แพขาวทางนู้นอีก2แพนะครับ มีแพเขียวกับแพม่วงนะครับ อันนี้ที่เป็นแพใหญ่นะครับ ผมก็ วันนี้พวกเราลงกันที่แพม่วงนะครับ แพนี้นี่เลย ตอนนี้ ยังมีผมเพิ่งมาถึงบ้านเดียวครับ ก็ ทีมงานที่เหลือก็เดี๋ยวกำลังจะตามมานะครับ ผมก็ ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราก็ มาดูกันนะครับ ว่าสำหรับรอบนี้ จะมีผลงานกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมก็ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ทางลงนะครับว่าเมื่อกี้เราขนของเสร็จแล้ว อันนี้ครับเป็นบริเวณ ด้านหน้าตรงนี้เป็นบริเวณทางลงนะครับ ก็ขนของลงเสร็จแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ผมเอารถไปจอด ก็ประมาณ ทางนู้นนะครับ ก็เดินมาไม่ไกล หรือถ้าจะจอดริมๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า เราไปจอดใต้ต้นไม้ดีกว่า ครับผมก็ไปเดี๋ยวเราไปลง ไปดูกันครับ ว่าที่แพ มี อะไรยังไงแล้วก็ กว้างขวางขนาดไหนนะครับปลาครับนี่กำลังลงนะครับ มาแล้วครับ คุณแม่บ้านกำลังเก็บของ <laughs> เปิดตู้หน่อย <laughs> พอเข้ามาก็เป็นบริเวณด้านหลังแพนะครับก็ ที่นี่ก็มีน้ำแข็งให้เรา อยู่ก่อนแล้ว1ถัง นะครับ เตาแก๊สเครื่องครัว ครับผม ห้องน้ำ2ห้องครับ ห้องน้ำ2ห้อง ก็ ใหม่อยู่ครับ นะครับเป็นภายในห้องน้ำ2ห้อง เราไปดูมีตู้เย็นนะครับ เครื่องครัวจานชามกระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวเนี่ยมีเตาหมูกระทะเลยครับ นี่เลยครับชื่อแพ ChillLandRaft ครับผม นี่ก็เป็น คาราโอเกะ จาก YouTube นะครับ มี Wi-Fi พร้อมครับ นี่ก็เป็นบริเวณ แม่น้ำนะครับนี่ด้านหน้า นี่ก็เป็นห้องนอนครับบริเวณห้องนอน ห้องแอร์นี่ เป็น2ห้องครับก็ถือว่าได้หลายคนอยู่ครับ อันนี้เขาปูให้เราก็ประมาณ6ที่ แต่ก็มีเสริมได้อีกครับ ก็แพนี้ก็รับได้ ไม่เกิน15ท่านนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ลองสอบถามทางแพดูอีกทีนะครับแพใหญ่ ก็มาอีกห้องนอนหนึ่งวันนี้ลมดีนะเนี่ยคุณ ทีมงานยังไม่มาเลย นี่ครับก็เป็นอีก หนึ่งห้องนอน ห้องนอนมีโทรทัศน์2ห้องเลยครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ นี่ครับก็เป็นรีวิวนะครับ ภายในแพ ChillLandRaft อ่างทองนะครับผม นี่ น้าแดนมาถึงก็เอาก่อนเลยครับข้างหลัง หลังแพนี่หากับแก้มก่อน นี่
หาปลาทอดให้พี่รันก่อน
หากับแก้มปลาทอดครับหลังแพเลยครับนี่ ตรงนี้เลยใช่ไหมนี่หลังแพ
ไปแล้ว
นี่ไงครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับตกข้างหลังน่าจะสนุกกว่าครับ ตกข้างหลังน่าจะสนุกกว่าแล้วครับ มาแล้วครับน้าแดนตะเพียนไซส์สวยด้วย ไม่ทำไมมันไม่กระตุกเลยอ่ะ มันนิ่งมากเลยอ่ะ
หนักไหมหนักไหม หนักดิหนักตะกัวไง
หนักลูกตุ้ม
แต่ก่อนหน้าวันหวย
หนักลูกตุ้ม
ก็บอกแล้วแมนมันชน
ปลามันเราว่าสุดยอด
ดูไปคันให้ดูไปคันให้ดูไปคัน
โอ้ย คันสั้นคันสั้น
ให้ดูไปคันดูไปคัน
แล้วพี่ขวัญก็เลยแบบพี่บุ๋มแต่พี่บุ๋มเข้าบ้านไม่ได้อะไรอย่างนี้แล้ว
ตกลงได้ไหมเนี่ย
พี่บุ๋ม
เดี๋ยวดูปลายสายดูปลายสาย
ก็พี่ซื้อแล้วนี่ไงมาดูสิเนี่ยลองมาจับดูสิ
เว้ยชมพี่แดง
เฮ้ยได้เว้ยนี่โอ้
โอ้
กินจริงกินจริง
ยปลา
ใช้แรงในการลากเยอะมาก
กินจริงกินจริงกินจริง
ของแท้ของแท้ของแท้
เอาเร็วเร็วถ่ายเร็วถ่ายเร็วเร็วโอ้โห
กลัวไม่ทันเพื่อน ไม่เอานะตะกัว
ไหวหน่อย
โอ้โห กูกะจะมาหอมแก้มโชว์ซะหน่อย
ต้องมาแล้วมันต้องมาไง
นี่
เอ๊
เอาโอ้โหตะโกกตะโกกมาอีกแล้วครับตะโกก
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
เฮ้ยแดนมาอีกแล้วว่าจะหมด สายไม่วิ่งเลย
ถุงปุ๋ยหรือเปล่า
เนี่ย
บูบูหรือเปล่า
ลาบูบูแน่เลย
สบายหรือเปล่าพี่
ลาบูบูแน่ นี่ไง
โอ้โห
เอาเหรอ
ได้อะไรก่อน
ปลาด้วยนะ
แถมด้วย
โอ้
ได้อะไรก่อน
บ่าวจากติดเยี่ยงจ้ะ
ไหน
โอ้
ดูด้วยดูด้วย
หอยนางรม
ไอปลาที่เราต้องการ
ปลาอุกปลาอุก
อาหารเย็นนี้นะครับ
มาแล้วนี่คืออะไรสังขวาสเหรอสังขวาสสังขวาสเหรอ
มีนานแกงอีกแล้ว
ขยงกันแล้วขยง พอกลางคืนมาใต้เดือนก็จะได้ประมาณนี้ลุ้นครับมาแล้วครับ โอ้โห โอ้ยมาแล้วครับ เฮ้ยจะวิ่งมาไหนวะพี่อยู่ข้าง นี่ ได้หม้อใหญ่แล้วนั้น นี่พริกแกงเอาพริกแกงมาเดี๋ยวจะได้ไม่เสียที นี่ มาแล้วครับ อุตส่าห์พริกแกงมาได้ไม่เสียเที่ยว ได้พริกแกงมาแล้วได้ไม่เสียเที่ยวครับ นี่
ใหญ่เว้ยใหญ่ว่าว้าว
ผัวใครวะผัวใครวะ
นี่
ผัวใครวะ ถุงพลาสติกไม่เอานะถุงพลาสติก
เอาเว้ยเอาเว้ย
ถุงพลาสติกปะการังอะไรไม่เอานะ
ไม่เอานะ
อุ้ยหลุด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 
ดึงมันแรงเกี่ยวท้องเอง
โอ้ตะโกกเกี่ยวท้องโฉบ โฉบโฉบโฉบก็โอเคอยู่จะได้จะได้
ใส่ยู่ใช่มั้ง
ไม่ถนัด ไม่ถนัด
มันแกว่งไปหมดเลยเนี่ย เบาแล้ว
เบาก็เอาให้มา
มันวิ่งย้อนตามเข้ามาแล้วเนี่ย
เบาก็เอา
สายคันไหม
อะไรก็ได้
ขอให้ได้แต้ม
ได้อะไร
ไออุก
มาแล้ว
ตื้อตื้ออยู่
ป้าแป๊บเดียวเองนะตรงเนี้ย
ตื้ออยู่ตื้ออยู่
ก็แต่ไม่ได้ตก
ตื้ออยู่ตื้ออยู่
งาน มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ไออุกอีกแล้วอ่ะ
อันที่สองพี่
โอ้ได้หม้อใหญ่แล้วได้อุกแล้วเนี่ย
เกี่ยวกันเหรอ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเอาเกี่ยวของเรานี่มา
อ้าว
พี่นาน
พยายามยกให้สูงแล้ว
โกกครับโกกโกก โกกไฟสวยครับโกกไฟสวย
ป้าแป๊บเดียวเองนะตรงเนี้ย
ตื้ออยู่ตื้ออยู่
ก็แต่ไม่ได้ตก
ตื้ออยู่ตื้ออยู่
งาน มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ไออุกอีกแล้วอ่ะ โอ้ได้หม้อใหญ่แล้วได้อุกแล้วเนี่ย
เกี่ยวกันเหรอ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเอาเกี่ยวของเรานี่มา
อ้าว
พี่นาน
พยายามยกให้สูงแล้ว
โกกครับโกกโกก โกกไฟสวยครับโกกไฟสวย สวัสดียามเช้าครับ เมื่อคืนก็ นอนกันดึกนิดหน่อย ดึกไม่ว่านอนไม่หลับเลยด้วยซ้ำ นี่ครับ น้าแม่ครับ จอมพิชิตก็เมื่อคืนคนเดียว ทั้งร้องเพลงทั้ง ตกปลาเอามันทุกอย่าง บรรยากาศยามเช้าครับ ยังไงครับมื้อเช้าพ่อครัว
เฮ้ยนี่มัน breakfast กินกับกาแฟ
มื้อเช้าพ่อครัวยังไงครับนี่
พอครัวนู้น
ไส้กรอก
อันนี้ breakfast
นี่ เบรคฟาสต์
breakfast
นี่มีไส้กรอกนะ
นะ
มาแล้วครับน้าแดนไซส์นี้ตอนเช้า
หลุดไหม
ว่าไม่เห็นปลาสักอันสักตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ยโกกดขนาดนี้
ได้ไซส์นะเนี่ย
ไม่มีใครดูให้เราเลย
อืม โอ้ลูกนี้
กำมัง
วันนี้กำลังเข้าดี
นี่มึงใช่ไหม
ตัวเมื่อกี้ไหมอ่ะ
เปลี่ยน อย่าเบ็ดนะพี่
เขาฟังขนาดร้องเพลงก็ไม่บอก แสดงว่าไปกินคันเดอะแชป แล้วมาพันคันเราเราก็ว่าอยู่ว่าคันเรากระตุก
กินแค่ไหนเนี่ย
กินคันเดอะแชป
อ่ะอันนี้ไม่อยู่เหรอ
เพิ่งตี
อันนี้อยู่ อยู่เปล่าวะไม่อยู่แล้วเหรอ โอ้เบาเชียว ไม่อยู่เฉย อะไรวะ เฉย
อยู่ไหม
ไม่อยู่ อะไรวะ โอ้โห แม่งร้องซะแบบว่า
มันดึงคันจะหลดน้ำแล้วเล็ง หลอ
โชว์ผลงานหน่อยครับ
รอบบ่ายนี้ตรงนี้นะครับฮอตจริงๆช่วงตรงนี้ ช่วงแดดร้อน นี่นะครับเป็นผลงานนะครับบางส่วน ที่ยังหลงเหลืออยู่ในกระชังนะครับบางส่วนก็น็อกแล้วก็เอาไปทำกับข้าวแล้วครับ
หลุดไปเยอะครับหลุดไปเกือบ10 โล
ใช่ครับผมก็ปล่อยมั่งอะไรมั่งครับไม่ลงกระชัง นี่ครับ
นี่บางส่วนอยู่ในจานบอกเขา
งวดนี้มันมือมากครับหลากหลาย นี่ครับ
แพที่ไหนครับ
ผลงานครับแพ C5 ครับแพม่วง C5 ครับผมที่ ChillLandRaft อ่างทองคร
ที่ไหนนะครับชื่อ โอั
บ้
เยี่ยมเลยครับ
วัดปุ๊บตึงเลย
เอาแบบทอดนะไม่เอาแบบต้มยำแล้วนะ
หนังไม่เอาปลาหนังไม่เอาใช่ไหม เอาปลาเก็บใช่ไหม
แต่มันทำง่ายกว่า
มา
นานไง
อีกแล้วครับโอ้โหเฮ้ย
หุยตัวเบลเลอร์เลย
เฮ้ยตาด้วยว่าเฮ้ยจะยกลงมันน้ำมา
สวิง
ต้องหวีเถอะเอามาแล้วโอเค
สวิงเดี๋ยว ต้องสวิงเหรอ
โอ้ไซส์เดียวกันแน่เลย
ไม่รอสวิงแล้ว
ถ่ายรูปไปเจ๊เฮ้ยตัวนี้ต้องให้บาสไอ้
ปีนี้ต้อง
เต้จัดการหน่อยเต้ถ่ายหน่อย
อันนี้ต้องได้กินแล้วเพราะว่าไม่เคยกินแล้วเราตรงพวกนี้ต้องได้กินแล้ว
ต้องถ่ายให้บาสดูงี้
เพราะว่ามันอร่อยจริงเหรอ
หลุด มาเปล่า อยู่
ไม่ได้ใหญ่นะคันมันอ่อน
บาท
โอ้ยตัวใหญ่นะ
อุ้ยกระทังไอ้ไหนวะ
ตัวใหญ่นะ
ปากกาใช่ป่ะ
แม่งค่อยๆค่อยๆ
ไม่ผม
ตะโกกอุ้ยตะโกกโลไอ้ตะโกกไซส์ใหญ่
เฮ้ยเหมือนแพ้เมื่อกี้เลยอ่ะแพ้เมื่อกี้ก็ได้แต่เนี้ย แต่วะ
อย่าเพิ่งพี่โจระวังดีข้างหน้า
อยู่แล้ว เอ้า
สวิงขาดเหรอ
ไม่ยังไม่เข้า เข้าแล้ว
โอ้โหไซส์เหมือนเมื่อกี้เลยที่แมนบอกเลยนั่น เรียกเมียมาดิ ครับผม สำหรับทริปอ่างทองนะครับที่แพ ChillLandRaft นะครับก็ มันมากครับสนุกคลึกครื้นกันสุดยอดครับปลาก็กินดีสุดๆครับนี่ครับทีมงาน เตรียมกินข้าวมื้อเช้ามื้อสายรวบทีเดียวครับก่อนออกจาก แพนะครับก็ เที่ยงนะครับออกจากแพ ถือว่าสนุกสุดยอดครับแพก็ดีครับแอร์เย็นฉ่ำทั้งสองห้องเลย ก็ยังไงอย่าลืม นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรานะครับที่ YouTube Channel พ่อบ้านฟิชชิ่งนะครับก็ สำหรับผลงานก็เดี๋ยวนี่ครับดูข้างๆได้เลยครับเนี่ยเราลงให้ผลงานก็สุดยอดมากครับ ปลาเข้า สุดยอดมากครับก็ ลองเข้ามาดูนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับมาพักผ่อนนะครับอุปกรณ์ครบครันมากครับแพที่นี่เครื่องเสียงคาราโอเกะมีพร้อมครับก็ยังไงลองเข้าไปสอบถามดูครับทางเพจดูนะครับที่ เพจนะครับ ChillLandRaft นะครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราทีมงานพ่อบ้านฟิชชิ่งนะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับก็ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับว่าเราจะไปพักผ่อนตกปลากันที่ไหนต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวถึงแล้วโทรหา